เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยนี่ สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดพิชิตโค้ดอยู่กับพี่น็อตนะครับผมเฮ้ยทุกคนอยู่บ้านพี่น็อตก็อยู่บ้านเหมือนกันครับเอาล่ะทุกคนวันนี้เรามาสนุกกันแบบปลอดภัยนะครับเดี๋ยวพี่น็อตจะเอาเรื่องราวที่อยู่ในบ้านของพี่น็อตรวมไปถึงบ้านของทุกคนแล้วก็สิ่งรอบตัวมาโชว์ว่าเราสามารถคิดแบบ coding ได้ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่า ว่าการคิดแบบ coding เป็นยังไงไปชมครับ
Coding มีหลายความหมาย หนึ่งในนั้นคือการคิดและแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยใช้การคิดเชิงคำนวณแบบนักคอมพิวเตอร์ ซึ่งวิธีคิดแบบนี้สามารถนำมาใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างเป็นระบบเลย เช่น ถ้าน้องๆต้องการที่จะเดินทางไปโรงเรียน เราก็จะต้องวางแผนเลือกเส้นทางที่รวดเร็ว และไปถึงโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย หรือการจัดเก็บห้องนอน ก็คิดว่าเราจะจัดเก็บอะไรก่อน แล้วควรกวาดพื้นก่อน หรือถูบ้านก่อน เพื่อให้ห้องของเราสะอาดเรียบร้อยดีที่สุด ไม่เพียงแต่เรา แต่ทุกคนทุกอาชีพบนโลกใบนี้ ก็จะต้องใช้ความคิดอย่างเป็นระบบในการจัดการกับปัญหา ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนกับการจัดการพื้นที่ให้เหมาะสมกับต้นไม้ที่พวกเขาจะปลูก เขาก็จะต้องคิดว่าจำนวนต้นหรือประเภทของต้นไม้อะไรสำคัญกว่า ไปจนถึงช่างซ่อมยานอวกาศที่ใหญ่มหึมา ก็ต้องแบ่งย่อยปัญหาลองเช็คทีละส่วน เพื่อให้สามารถจัดการกับปัญหาได้ง่ายขึ้น และเมื่อน้องๆฝึก coding บ่อยๆ น้องๆก็จะได้ทักษะที่เรียกว่าการคิดเชิงคำนวณ หรือ computational thinking นั่นเอง
นั่นแน่ถูกต้องเลยครับผมว่าการคิดแบบ coding เนี่ยมันสนุกสนานมากๆและที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่รอบๆตัวของพวกเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มต้นความสนุกจากตัวเราและสมองของเราครับโดยโจทย์เกมพิชิตโค้ดประจำสัปดาห์นี้มาดูกันสิว่าเจ้าหอยทากเขาจะมีอะไรให้พวกเราได้ช่วยแก้ปัญหากันบ้างไปชมพร้อมๆกันครับ
เกมพิชิตโค้ดประจำสัปดาห์ ที่ป่ากว้างใหญ่แสนชุ่มฉ่ำเหล่าหอยทากจัดงานวิ่งแข่งขันฤดูฝน เพื่อประลองความเร็วของเหล่าหอยทากหนุ่มสาว แต่เนื่องจากเส้นทางการแข่งขันนี้ ขาดการดูแลในฤดูกาลอื่นๆทำให้ระหว่างเส้นทางไปถึงจุดหมาย มีป้ายบอกทางบางจุดหลุดหายไป การแข่งขันกำลังจะเริ่ม แต่ป้ายบอกทางที่หลุดทั้งสี่ป้ายยังไม่ถูกนำมาไว้ตามตำแหน่ง แฟลตหอยทากเจ้าแห่งความเร็ว แชมเปี้ยนหลายสมัย จึงต้องเร่งนำป้ายทั้งหมดไปคืนไว้ที่เดิม โดยต้องผ่านเส้นทางที่มีป้ายลูกศรเดิมอยู่ให้ครบทุกป้าย น้องๆมาช่วยเจ้าแฟลตดูหน่อย ว่าจุดที่ป้ายหายไป ต้องเอาป้ายไหนไปวาง เพื่อให้ได้เส้นทางที่ถูกต้อง การแข่งขันจะเริ่มในอีกไม่ช้านี้แล้ว
เฮ้ยแบบนี้เจ้าหอยทากแฟลชนะครับจะวางป้ายถูกหรือเปล่าเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมซึ่งพี่น็อตเนี่ยมีเวลาให้หนึ่งสัปดาห์ด้วยกันในการคิดแก้ปัญหาใครที่คิดคำตอบออกแล้วไปเจอกันได้เลยใน Facebook Fanpage นะครับคนที่ตอบถูกพี่น็อตมีของรางวัลให้ทั้งหมดสามรางวัลแต่ตอนนี้ห้อง Coding Mission ของพวกเราครับผมวันนี้พี่น็อตยกห้อง Coding Mission ไปที่บ้านของน้องๆเลยจะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันครับ ผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้ครับเป็นคู่คุณพ่อและก็คุณลูกก็คือน้องไอริชและพ่อลงนั่นเองผู้ที่มีสโลแกนของทีมว่าอย่าให้คำว่ายากผลักความฝันไปจากเรา สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะพี่น็อต
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อลงแล้วก็น้องไอริสนะครับสวัสดีค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะว่าวันนี้ภารกิจของเราจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ
แต่คุณพ่อเชื่อว่าน่าจะสำเร็จเนาะ
ใช่น่าจะสำเร็จแน่นอนเลยค่ะ
วันนี้นะครับผมเรามีภารกิจทั้งหมดสามภารกิจด้วยกันตั้งแต่ง่ายไปจนถึงยากเลยนะ จริงๆแล้วอาจจะไม่ยากก็ได้เพราะว่าดูจากน้องแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเก่งมากๆไปแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคคุณผู้ชมครับน้องๆทุกคนครับผมตอนนี้น้องไอริสแล้วก็คุณพ่อนะครับผมมาแล้วล่ะเดี๋ยวติดตามชมและเป็นกำลังใจไปพร้อมๆกันนะครับว่าทั้งสองคนจะทำภารกิจแรกของเราได้หรือเปล่านะครับ พร้อมไหมไอริส
พร้อมแล้วค่
พร้อมครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
ะ
ภารกิจที่หนึ่งนะครับ มาเลย ในภาพนี้ภาพในตัวเลือกไหนเป็นมุมมองจากด้านบนของภาพตัวอย่าง สามสิบ วินาที เริ่ม
เฮ้ย
จะดีนะ
ดีเหรอดีเหรอ
เออน่าจะดีอ่ะ
ตั้งใจดู
อืม
ดูกันดูกันเพราะว่าข้างบนใช่ไหมมีสีเขียวแล้วก็
น่าจะดีแหละข้างบนสีเขียวข้างล่างข้างล่างข้างหน้าสีขาวโอเค
แล้วทำไมทำไมถึงเป็น ทำไมเป็นสีนี้ โอเคต่อดี
อ้าวตอบแล้วนี่โอ้โหกดตามเลย สรุปว่าตอบข้อ D dog นะครับผมน้องๆทางบ้าน D dog เหมือนกันหรือเปล่า D dog เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องนะครับ เยี่ยมมากเอาล่ะเก่งมากๆเลยทีนี้
เย้ข้อดีถูกต้องแล้ว เย้
ว่ามีการปรึกษากันอยากจะรู้ว่าแนวคิดจริงๆเป็นยังไงเล่าให้พี่น็อตฟังหน่อยครับ
ตอนแรกนะคะหนูก็มองรูปค่ะแล้วก็ หนูก็ดูข้อช้อยแล้วก็หนูเห็นว่าข้อดีมันมีสีเขียวตรงกับ ในรูปภาพเลยหนูก็ตอบข้างบนนะคะเลยหนูก็ตอบข้อดีนั่นเองค่ะ
ข้างบน
ก็คือใช้การมองย่อยทีละส่วนนั่นเองมองจากวงกลมด้านบนแล้วก็ย่อยมาด้านข้างยาวไปจนถึงฐานแล้วก็เลยได้คำตอบมาออกเป็นข้อดีนั่นเองนะครับน้องๆทางบ้านคิดเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ โอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมากๆ มาแล้วครับทุกคนครับนี่คือคีย์บอร์ดของบ้านพี่น็อตนี่คือกระดาษที่บ้านพี่น็อตและนี่ก็คือปากกาของบ้านพี่น็อตครับเชื่อว่าทุกๆบ้านก็แทบจะมีกันหมดนะครับของเหล่านี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาเริ่มทำภารกิจที่สองกันแล้วครับอ้าว น้องไอริส พ่อหลงครับ ครบไหมครับเตรียมของทั้งคีย์บอร์ดกระดาษปากกาถ้าครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวภารกิจที่สองของเรา กำลังจะเริ่มต้นขึ้น Coding ใกล้ตัวภารกิจนี้ครับครอบครัวจะต้องหาคำปริศนาที่ซ่อนอยู่ในคีย์บอร์ดจากคำใบ้ที่จะบอกตำแหน่งของตัวอักษรแต่ละตัวจากจำนวนช่องที่เคลื่อนไปในแต่ละทิศทางมีเวลาสำหรับการถอดรหัสนี้ไม่เกินสามนาทีนะจ๊ะ เอาล่ะโจทย์มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่น็อตจะเริ่มจับเวลาแต่ต้องเริ่มจากตัว M ในคีย์บอร์ดนะครับหาตัว M ให้เจอพร้อมนะครับพร้อมนะครับทางบ้าน ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มจากตัว M ค่ะ
อ่าถูกต้องถูกต้องเริ่มจากตัว M จับเวลาครับ
เริ่มด้วย M มีสี่เหลี่ยม X ตัวนั้นก็ต้องเป็น
M
M
อืม
ต่อไปไปทาง
ทางทางซ้าย
ซ้ายสี่ที
สี่ที
ตัว C
แล้วก็เฉียง
แล้วก็เฉียงขึ้นไปทางซ้ายสองทีหนึ่งสองก็เป็นตัว Q ก็ต้องเขียนไว้ก่อนป๊ากุกอะ
Q อืม
Q เสร็จแล้วก็ไปทาง
แล้วก็ ไปทาง
ขวาสองสองครั้งหนึ่งสองก็เป็นตัว
ทาง E
E อ่ะต่อไป
อืม
E ก็มี เอ่อ ไปทางขวาอีกหนึ่งครั้ง ก็เป็นตัว R
ตัว R
ลงหนึ่งครั้งเป็น G
อ่า
แล้วก็เขียนไว้ก่อน
ตัว G อืม
พอ G เสร็จแล้วก็
ไปทางขวา
ไปทางขวาสองที หนึ่ง สอง
ตัว J
J
ป้ากดให้
ก็ขึ้นไปทางขวา I
อ่าขึ้นอ่าขึ้นอีกยังยังไม่กด
อ่ะ I ก็ต้องกดกดกด
ตัว I
I แล้วก็ไปทางซ้ายห้าที
ห้าที
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว E
ตัว E ลงอีก
ลงไปหนึ่งครั้งก็เป็นตัว S
อ่าตัว S
อ่ะ เขียน S แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บไปทางซ้ายอีกหนึ่งครั้ง
อืม
เอ่อ ก็เป็นตัว A
ตัว A
The N M Q E G I S A
อ่านไม่รู้เรื่อง
อีกทีนะ เดี๋ยวพี่น็อตจะอธิบายก่อน เห็นตัว X ไหมครับ ตัว X เนี่ยคือปุ่มที่เราต้องกดนะครับผม ก็คือสมมุติว่าไปซ้ายสี่เฉียงขึ้นสองแล้วก็เป็น X อันนั้นเนี่ยก็คืออันที่ต้องกด น้องๆทางบ้านก็คือนอกจากจะกดแล้วก็จดบันทึกไปด้วย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ เดี๋ยวจะมีโอกาสให้ลองอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้งเนาะ มาเลยครับไป
เราอาจจะเฉียงผิดผิดผิดทิศเออ
เริ่ม
อ่ะ
เริ่ม
เริ่มจาก M M
M อ่ะ
อ่ะ
ปรับ
ไปทางซ้าย
ไปทางซ้ายสี่ครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ C เออ ตรงมันผิดตรงเนี้ยแหละ
ซ้ายแล้วต้องขึ้นยังยังยังลูกต้องขึ้นอีก
เออเออใช่ใช่ เออ
เฉียงอีกสอง
มือละเออเฉียงสองหนึ่งสองหนึ่ง
น่าจะตัว E แหละ
น่าจะตัว E นะ
เพราะว่าเพราะเป็น W มันเป็นพยัญชนะ
ใช่หนึ่ง
มันต้อง มันน่าจะตามด้วยสระนะ
ใช่น่าจะตามด้วยสระ
อืม
เลยก็ต้องเป็นตัว E
อ่า
E เสร็จแล้วก็ไปทาง
กดสองที
ขวากดสองทีหนึ่งสองก็เป็นตัว T อุ้ยเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้
ตัว T
แล้วก็ต่อไปก็ไปทางขวาหนึ่งทีเป็น
เร็วๆ
Y แล้วก็ลงลงอันนี้ลง
เป็น J
ลงต้องลงลงเฉียงลงเฉียงเฉียงเป็น
ลงเฉียงถูก
J แล้วก็เขียน
เขียน
เม็ดอ่ะ
เฉียงเยอะไปเปล่าลูก
เอาละครับ เมื่อกี้เหมือนที่น้องไอริสทำนะครับ เหมือนจะเฉียงเยอะเกินไป
อ่ะตั้งสติตั้งสติ
เอา
เริ่มจากตัว
M
M
อืม
เขียน
<laughs> อีกทีตั้งสติถูกต้องลูก
M ไปทางซ้ายสี่ทีหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่แล้วก็เฉียงเฉียงอีกสองครั้ง
สี่ เฉียงอีกสองครั้งก็จะเป็น E
ถ้าเราไปเป็น W มันก็ไม่น่าจะ
มันไม่น่าใช
มันมันเป็นพยั่ญชนะอ่ะมันไม่น่าจะมันน่าจะไปด้วยสระแล้วนะน่าจะเป็น E แหละลูก
น่าจะเป็นตัว E
อ่ะ E แล้วก็
แล้วก็ต่อไปไปทางขวาสองครั้งหนึ่งสอง
ไปทางขวาสองครั้งหนึ่งสอง
ก็เป็นตัว T
เป็นตัว T
แล้วก็
นะ แล้วก็ไปอีก
ไปทางขวาอีกหนึ่งีเป็นตัว
ขวาหนึ่งท
Y
แล้วก็ลงมาเป็นตัว
Y แล้วก็ลงมาเป็นตัว
ตัว S เอาใกล้ๆหน่อย
H เออใกล้ๆหน่อย
เออ เมื่อกี้เราไปเฉียงเยอะไปเป็นตัว J อ่านไม่ออกไอ้ลูก
ใช่ใช่
ลองไปตัว S บ้างแล้ว
H
แล้วก็ไปทางขวา
ไปทางขวาสองทีหนึ่งสอง
หนึ่งสอง แล้วก็เฉียงขึ้น
ไปเฉียงขึ้น
เป็นตัว O
O เหรอ หรือ I O O O อันนี้ต้อง O O
ไม่ไม่ต้อง O แน่ O อ่าเสร็จแล้วก็ไปทางซ้ายห้าครั้ง
R แล้วก็ไปทางซ้ายห้าทีห้าที
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็
สามสี่ห้า แล้วก็ลงหนึ่งทีตัว
ลงเป็นตัว D
D โอเค
อ่า
อุ้ยอุ้ยเริ่มได้เริ่มได้
อุ้ยอุ้ย เริ่มอ่านออกเนาะ
อ่ะ อ่ะแล้วก็ไปทางซ้ายหนึ่งที
ไปทางหนึ่งที
S
S
O
โอ้
เดี๋ยวนะ มันอ่านออกนะเนี่ย
อ่านออกอ่านออก
มันอ่านว่า methods
อ่ะแล้วกดกิ่งเลยโอ้
โอเคน่าจะใช่ น่าจะใช่
กดกิ่งกดกิ่งแล้วมา
โชว์พี่น็อตแล้ว
ได้คำว่า methods ค่ะ
เอางี้วิธีการคิดหรือว่าแนวคิดในการหาคำตอบเมื่อสักครู่นี้ คืออะไรครับ
แนวคิด
มันตอนแรกก็ผิดอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็ยัง สับสนอยู่ว่าแบบว่า
แต่แต่
เอ๊ะเอ็มหรือว่าเราเฉียงเฉียงไปเกินทิศทางหรือว่าเราเฉียงเยอะเกินไป เลยมันก็ไม่ได้คำที่เราต้องได้แบบเป็นคำจริง ๆ ค่ะ
คำหนึ่งมันน่าจะมีอะไรลูกพยัญชนะกับสระ
กับสระใช่
ใช่ไหมลูกอืม
เลยเราก็พยายามที่จะตั้งสติครั้งนี้ต้องได้แล้ว แล้วก็แบบเราก็ไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนคิดเป็นระบบค่ะ เราก็จะทำให้ coding ของเราอะสำเร็จแน่นอนค่ะ
ตอนแรกตื่น ตอนแรกตื่นเต้น
ใช่
เอออันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่พี่น็อตสงสัยก็คือวิธีการเฉียงของหนูเนี่ยเฉียงขนาดไหนลูกเพราะว่าเมื่อกี้รอบแรกๆเนี่ยเหมือนเฉียงเยอะไปมันผิดใช่ไหมเราเฉียงขนาดไหนครับ
ตอนแรกนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องเฉียงแค่ไหน แต่ว่าทีนี้เนี่ย พอหนูสังเกตแล้วว่าพอเฉียงไปอย่างเงี้ย มันเป็นตัว Q
คิวเป็นพยัญชนะเหมือนกัน
ซึ่ง มันเป็นพยัญชนะเหมือนกันเลย หนูว่ามันคำต่อไปมันก็น่าจะเป็น เออเป็นสระใช่ไหมคะเลยหนูก็ว่าเหมือนแบบ
สระ
เอ๊ะมันเราน่าจะเฉียงเยอะเกินไปเลยหนูก็ว่า
<laughs>
อ่ะเฉียงเล็กๆพอนะคะเลยเราก็แบบเฉียงไปนิดนึงตึงตึงก็เป็นตัว E นะคะ ก็เป็นสระพอดีเลยค่ะ
ตัวเฉียงเนี่ยตัวยากเลยเนาะ
ใช่ ตัวเฉียงเป็นตัวยากเลยมันทำให้แบบ
ตัวหลอกตัวหลอก
เออทำให้ตัวเราแบบ โอ้ เลยค่ะ
เกมนี้ก็สนุกดีเนาะ
ใช่
น้องๆทางบ้านครับผมเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับผมว่าสิ่งที่น้องไอริสและคุณพ่อหลงตอบมาจะถูกต้องหรือเปล่า สรุปเฉลยก็คือคำว่าคำว่า
ใช่ค่ะ
method ถูกต้องเย้ โอ้โห สำเร็จไปแล้วสองภารกิจนะครับผมแต่เดี๋ยวเฉลยนิดนึงคือจริงๆแล้วเนี่ยวิธีคิดแบบนี้ว่าการทำแบบอัลกอริทึมนั่นเองนะครับผมก็คือการทำตามคำสั่งไปเรื่อยๆแล้วก็จดบันทึกลงมาพอทำจนครบทุกขั้นตอนแล้วปุ๊บก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับผมเก่งมากๆสำหรับน้องไอริสและคุณพ่อลงรวมไปถึงน้องๆทางบ้านด้วยครับปรบมือ เยี่ยม มาแล้วครับ Coding Box นะครับ ภารกิจสุดท้ายของเราในวันนี้ ทุกคนเห็นกล่องตรงนี้ไหมล่ะเออเดี๋ยวหลังจากนี้ไปครับ เราจะมาเปิดกล่องดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าภารกิจที่พี่น็อตเนี่ยเตรียมไว้ให้คืออะไร พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมจ๊ะ ได้กล่องแล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะพี่
ได้แล้วครับ
ได้กล่องแล้วเนาะโอเค
น็อต
ถ้าได้กล่องแล้ว เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในนะครับผมว่าด้านในมีอะไร โอเค อ้าว
ไป
ไป
เปิดเลยครับ
เลยลูกไปไปเลยลูก
เลย
อุ้ยตกใจตกใจโอ
โห กล่องมันใหญ่มากเล้ย
ย
อ่ะเดี๋ยวลองเปิดกันดูหนึ่งสองสามว้าว
ไม่มีอะไร โอ้โหเปิดกล่องแรงอ่ะ
โห
โอ
พี่
้
ย
ย
โห
อ๋อโอเค
ข้างในกล่องมีมี ฐานใหญ่
ป้าช่วย
อ่
มากเลยมาวาง
ป้าช่วย
า
ไว้บนโต๊ะ
อ้าวคุณพ่อยกออกมาเลยเหรอ
โห
โอเคได้ครับคุณพ่อ
มีไว้บอร์ดใหญ่ๆแล้วก็มีรูด้วย
มีเหมือนกระดานใช่ไหมครับแล้วก็มีเหมือน
แล้วนี้เรียกว่าอะไรอะป๊าป๊า
เขาเรียกว่าเฟืองลูก
เฟือง
อืมมีเฟืองด้วย
ใช่
อืมมีเฟืองสีน้ำเงินสีฟ้ามีสีฟ้าอ่อนแล้วก็สีเงิน
ครับ ใช่
ใช่
อ่าโอเค เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยของครบถ้วนนะครับผมในกล่อง Coding Box ของพี่น็อต เดี๋ยวหลังจากนี้พี่น็อตจะมาบอกนะครับผมว่าภารกิจของเรากติกาเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะตั้งใจฟังนะครับ ในภารกิจ Coding Box ภารกิจสุดท้ายของเรานะครับ พี่น็อตได้เตรียมแผงกลไกส่วนหนึ่งไว้ให้น้องๆ ที่ระบุว่าเฟืองแต่ละตัวต้องหมุนไปในทางไหนบ้าง พร้อมเฟืองอะไหล่สองขนาด น้องๆจะต้องนำเฟืองอะไหล่มาประกอบกับแผงใหญ่ เพื่อให้กลไกสมบูรณ์ แผงกลไกของเราถึงจะทำงานได้ ฟังดูแล้วอาจจะไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ งั้นอย่ารอช้า เริ่มต้นภารกิจกันเลยดีกว่า เพราะเรามีเวลาพิชิตภารกิจนี้เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น เป็นยังไงครับน้องไอริสและคุณพ่อลง เห็นกลไกของเฟืองต่างๆแล้ว มั่นใจไหมครับ
หนูว่าถ้าเราตั้งใจทำเราก็จะทำภารกิจนี้สำเร็จได้แน่นอนค่ะพี่น็อต
และนี่แหละครับคือครอบครัวยุคใหม่นะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์ทันสมัยและเป็นระบบสู้ๆนะครับ ส่วนตอนนี้ได้เวลาคิดพิชิตโค
คิดพิชิต
คอร์ด
ด จับเวลาครับ
ตามโจทย์เลย
ใช่แล้วเขาเห็นไหมว่ามันมีลูกศรมาให้เขาให้ให้พวกเรามาด้วยถ้าเราหมุนผิดทางมันก็จะไม่ได้นะ
ใช่เราเราเอาเอาตัวเนี้ยไล่เรียงต่อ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 มาใช่ไหมพอเราหมุนอันนึงเนี่ยทุกตัวเนี่ยมันต้อง
มันก็ต้องมันก็ต้องแบบว่าถ้าเรามาวางไว้อย่างเงี้ยหมุนมันหมุนพอหมุนหมุนหมุนมันก็จะหมุนมาอย่างนี้เลย่
ใช
อ่ะงั้นหนูว่าหนูเริ่มจากใหญ่ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ขัดกันได้ง่ายๆแล้วมันก็จะได้ลื่นปุ๊บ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 มาเลย
อืม โอเค ดูดูระยะก่อนลูกเมื่อกี้เราต้องวัดระยะตรงนี้เนาะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราก็ต้องวัดตรงนี้เลย
อันนี้ได้อันหนึ่งแล้ว
ได้แล้วเย้เย้เย้ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันเล็กแล้วกันอันเล็กอันเล็ก
ไป
ตึ๊บ
ใกล้เคียงไหมโอ้ได้ด้วย
ได้เลยได้ได้เป๊ะเลย
แล้วเขาหมุนยังไงนะหมุนอย่างนี้นะ
หมุนอย่างนี้หมุนเป็นรอบๆอ่ะมันจะแบบตื้อตื้อลงมาเลย
โอเค อันนี้อันนี้ต้องใช้ต้องใช้ขนาดไหนลูก
หนูว่าเอาเล็กอันเล็กก่อนไหมคะอันเล็กจะได้ลองดูว่ามันอาจจะแบบ
เดี๋ยวกันนะป้าดูก่อนนะ นะลองอันเล็กดูก่อน
ได้ใช่ลองอันเล็กดู
นี่มาด้านนี้
ได้ได้
แล้วนี่มาด้านนี้แต่ป้าลองหมุนดูก่อนนะ
อุ้ยได้ ลองหมุนดูก่อน
เอ๊ะได้นะลองเอาประมาณนี้นะ
ได้ได้ได้ ลองดูลองดู
อ่ะ
อ่ะเสียบเข้าไป ปึ้ง
เสียบลงไป
ปึ้งอ่าเริ่มได้แล้ว
อ่า เนี่ยแถวนี้ตรงนี้ลูกเสียบไปเลยเนี่ยเห็นรูไหม อ่ะลองดูได้แล้วได้แล้ว
อ่ะกดกดได้แล้วได้แล้ว โอเค
ได้ไหม
แต่มันไม่ติดกัน
โอ้มันห่าง
ห่างกันมันห่างกัน
ห่างห่างไม่ได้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 
ห่างกันไม่ได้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 
ลองลองลองเปลี่ยนขนาดอื่นดูซิลูกเอาใกล้ๆกัน
ได้ อ่ะ ใกล้ๆกัน
ลองนี้ดูซิ
ชิดๆกัน ตรงรูต้องทำให้ตรงรูด้วย
อ่าลองหมุนซิ
ลองหมุนลองหมุนหมุนตามลูกศร
ตรงไหมตรงไหมอ่าไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ตรงตรง วิ
ไปเร็วไปเร็ว
ได้แล้วได้ครึ่งทางแล้ว
ดูจากของน้องไอริสแล้วก็คุณพ่อลงนะครับ เหมือนจะไปได้สวยเลยสวยกว่าพี่น็อตเยอะเลยตอนนี้ คิดคนเดียวอ่ะโถเดี๋ยวไปเรียกแม่ลงมาช่วยดีกว่า มีไหม <laughs> อ้าวเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กับน้องไอริสและคุณพ่อลงต่อครับ
บ้าอยากให้ลูกลองหมุนดูก่อน
อ่า
อ่า ลองดูลองลองวางเล่นๆก่อน
อ่ะลองดู โอ้ย อ่ามันต้องขัดกันด้วย
เอ้
เอ้ย
ย ได้
ได้ได้
แล้วเรา
ได้อยู่ได้ ได้มาครึ่งทางแล้วนะป๊าป๊า
ใช่
อ่าเหลือใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้ว
คุณพ่อและน้องไอริสครับ หยุดเวลาแป๊บหนึ่งเนาะตอนนี้เราเหลือกันแค่บล็อกสุดท้ายแล้วหลังจากนี้ไปอยากจะให้ทั้งคุณพ่อและน้องไอริสนะครับ ลองเอามือหมุนอย่างนี้ อย่าโดนตัวเฟืองนะ เอามือหมุนดู ลองดูรูปแบบไปเรื่อยๆ ว่า เฟืองแต่ละตัวเนี่ยจะสามารถหมุนตามที่เราต้องการได้หรือเปล่า โอเคไหม
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เยี่ยมเลยครับผม ถ้าพร้อมนะครับผมเราเหลือเวลาอีกประมาณสี่นาที พร้อมเนาะ
พร้อมแล้วค่ะพี่น็อต
ลุยจ้า
ครับผม
เอ้ยโอเคเร่งมือเร่งมือเร่งมือ
อ่ะ
อ่ะเราจะต่อไว้ทำยังไงโคดี้คิดคิดคิดตั้งสติตั้งสติ
นี่เอาดู ดูระยะดูระยะว่าใกล้ๆกันก่อนลูก
ภารกิจในวันนี้เราต้องสังเกตเห็นรูปแบบการทำงานและระบบการหมุนของเฟือง จากแผงกลไกที่เป็นโจทย์ให้เริ่มมองก่อนว่าเฟืองตัวไหนหมุนไปในทิศทางใด แล้วเชื่อมโยงกับเฟืองตัวที่ใกล้ที่สุด ถ้าเฟืองตัวใดตัวหนึ่งหมุนตามเข็มนาฬิกา เฟืองอีกตัวที่อยู่ติดกันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา สลับกันอย่างนี้เสมอ ที่เหลือเพียงแค่เลือกขนาดและจำนวนเฟืองให้เหมาะสมกับพื้นที่ตามจำนวนนั้นๆ นั่นเองครับ
แปลว่าเอากำลังดีได้เนี่ยเล็กกับใหญ่เนี่ย
กำลังดี
อ่าลองดูไหม ยกมาลอยๆดูถ้าตรงนี้ทวนเข็ม
ถ้าตรงนี้ทวนเข็มแล้วตรงนี้เราก็ต้อง
มันมันถีบมันถีบมาด้านนี้ยังไงลูก
มันก็ต้องมาด้านนี้เหมือนกัน
ตกลงทวนหรือตาม
ทวน ตาม
ตามใช่ไหมพอตอนนี้ตาม ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไร หมุนไอ้นี้มานี่ก็ต้องเป็นทวนดังนั้นมันทวนปุ๊บนี่ก็ต้องมาเป็นอะไร
ทวนปุ๊บ อันนี้ก็ต้องเป็นตามเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่ก็ผิด อย่างนี้เราก็ต้องสลับลองหน้าอยู่ข้างบนดูดูไหม
เออใช่ ใช่เออลองลองต้องเป็นลองข้างบนดูเออ
ลองเอาสักตัวหนึ่งก่อน
เอาสักตัวหนึ่งก่อนก็ได้
นะ
เร็วๆเวลาก็จะหมดแล้ว
ลองดูบนหรือล่าง เออ
สองนาทีสองนาทีอ่ะ สู้ตาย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  อ่ะเสียบลงไปได้แล้วได้แล้วได้อ่ะอันนี้ต้องเป็นอะไรไปอันนี้ทวน
อ่ะเสียบลงไป อันนี้ ทวนนี่ก็ต้องตาม
ตามอ่ะ โอเค โอเค
ตา
ตาม อ่ะลองดู
ได้ไหม
ตึง เช็ค
อันนี้ทวน
ทวนตาม
ตาม ทวนตาม
ทวน ตาม
ผิด
ผิดแล้วเราอย่าเพิ่งอยู่นิ่งดู
เปลี่ยนตำแหน่งดู
เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งโอเคเปลี่ยนตำแหน่งโอเคลองดูลองดู
อืมอืม
ตึงตึง
อ่ะลองดูซิลูก
เจาะลงไป
เอาอันเล็กเลยเอาอันเล็กหน่อย
ตึง
อ่ะลอง ลองลองดูตัวนี้ถ้าสมมติเราออกมาตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม
ออกมาตรงนี้
เอ อ
เออ
ทวนตามทวนตามทวนเออได้
ตาม ทวนตาม เอ้ยได้ได้อุ้ยอุ้ย
อ่ะเร็ว
อุ้ย
ได้ไหม
มาถูกทางแล้วเนี่ย โอเค ตึง
อ่ะ
อ้าวกดกิ่งแล้ว เรียบร้อยเนอะทางบ้านครับน้องไอริสกับคุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตื่นเต้นไหมครับ
ก็แบบลุ้นเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าเราไม่สามารถหมุนได้เลยเราก็ไม่รู้ว่ามันแบบจะแบบ หมุนทวนหรือตามว่ามันถูกหรือเปล่าค่ะ
อืม
น้องไอริสและคุณพ่อครับแนวคิดในการที่คิดออกมาให้มันเป็นแบบนี้เนี่ยทำยังไงครับ
ตอนแรกนะคะหนูเขามีเฟืองมาให้หนูก็ลองเอามาวางไว้ข้างหลังก่อนแล้วก็เขามีสีเงินมาให้ยกตัวอย่างให้แล้วก็หนูคิดว่าเขามีลูกศรให้ไปด้านทวนเข็มของเขาค่ะแล้วหนูก็ลองเอามา เอาหยิบมาดูแล้วก็ดูแบบเทียบเทียบดูให้มันขัดกันใช่แล้วก็ดูว่ามันแบบหมุนแบบลื่นๆแบบหมุนตามเข็มที่เขาให้มาได้หรือเปล่าค่ะ
และทีนี้ส่วนไหนลูกที่เป็นส่วนที่แบบยากที่สุดในการทำภารกิจนี้ครับ
ส่วนสุดท้าย
ส่วนส่วนสุดท้ายค่ะเพราะว่าแบบมันไม่สามารถหมุนได้เลยค่ะพี่น็อตต้องมี coding อยู่ในหัวตลอดเวลาค่ะ
โอ้โห มี coding ด้วยเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับผมว่าสิ่งที่น้องและคุณพ่อทำมาเนี่ยจะถูกต้องหรือเปล่าและกลไกทุกตัวสามารถจะหมุนได้หรือเปล่ามา
ไปทางนี้
ลุ้นไปพร้อมกันนะครับลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
แทนแทน
หมุนเลย
เย
หมุนทุกตัวเย้
้
เย้
ทีนี้พี่น็อตอยากรู้ครับว่าเฟืองตัวสีเทาเนี่ยทำงานยังไงกันบ้างนะครับถูกต้องตามทิศทางที่ลูกศรเขียนเอาไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับอ่าลองหมุนอีกทีครับลองหมุนอีกที ดูอันที่หนึ่งครับล่างสุดเนาะ
ตามครับ
ตามค่ะ
ถูกไหมถูกไหมถูกต้อ
เย
ง
เย้
้
อันที่สอง อันที่สองเป็นไง ถูกต้องเยี่ยมครึ่งทางแล้ว
เย้
ถูกต้องถูกต้อง
อันที่สามครับ
ที่สาม
อันที่สาม
ถูกไหมลูก
ถูกต้อง
เรียบร้
ถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อ
เย้
ย
เย้
ถูก
และอันที่สี่
ถู ก
ถูกต้องเย้ยินดีด้วยนะครับเพียงแค่เราเข้าใจการทำงานอย่างเป็นระบบของสิ่งของต่างๆนะครับแบบนี้สิ่งของเหล่านั้นก็จะทำงานได้อย่างถูกต้องนั่นเองพี่น็อตเสริมนิดนึงครับว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้เฟืองเนี่ยหมุนไปในทิศทางเดียวกันเราก็ใส่เฟืองอะไหล่เป็นจำนวนคี่แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะให้เฟืองเนี่ยหมุนไปในทิศทางตรงข้ามกันเราก็ใส่เฟืองอะไหล่เป็นจำนวนคู่นั่นเองครับสรุปแล้วครอบครัวนี้เป็น coder ตัว
เย
จริ
้
งเย้ เห็นไหมล่ะครับว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีอาวุธอยู่แล้วนั่นก็คือนี่ความคิดของเรานั่นเองครับมันฝึกฝนมันวางแผนแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับผมไม่ว่าโจทย์ไหนมาพวกเราก็สามารถพิชิตได้หมดเลยซึ่งวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ
คิด
คิด
คิดพิชิต
พิชิต
พิชิต
โค้ดไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณทางบ้านด้วยบ๊าย
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีคร
บาย
โน้ตบ๊ายบาย
ับพี่น็อตบ๊ายบาย